ายคนเริ่มถามกันว่าศูนย์พักคอยในรั้วทหารเป็นเช่นไร จะคล้ายกับในพื้นที่นอกรั้วทหารหรือไม่
ค่ะ
ทหารเป็นหมอได้หรือเปล่า เคยแต่จับปืนปกป้องประเทศเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
โมเดลคัดกรองพักคอยเป็นแนวทางแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกหลังพบว่ามีการแพร่ระบาดหนักเกิน 50 คนต่อวัน ศูนย์คัดกรองและพักคอยถูกกำหนดในสถานศึกษา 4 แห่ง คือโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจพิษณุโลก มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีล้านนาวิทยาเขตพิษณุโลก ซึ่งทั้ง 4 แห่งอยู่ในเขตอำเภอเมือง นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่าศูนย์พักคอยของจังหวัดพิษณุโลกมีภารกิจรับผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพมหานครในเขตปริมณฑลและพื้นที่สีแดงเข้มและจากการร้องขอเข้าร่วมโครงการคนพิษโลกไม่ทิ้งกันรวมทั้งโครงการกองทัพบกกองทัพภาคที่ 3 พาคนกลับบ้านศูนย์พักคอยทั้ง 4 แห่งเพื่อเข้าสู่ระบบการคัดกรองคัดแยกคนเข้าสู่การรักษาตามอาการโดยแบ่งกลุ่มเป็นผู้ป่วยสีแดงสีเหลืองและสีเขียว สร้างระบบส่งต่อเพื่อการรักษาคือโรงพยาบาลหลักดูแลกลุ่มสีแดงโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลสนามดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่อาการหนักไปทางเหลืองศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยที่สีเขียวไม่มีอาการก่อนส่งต่อไปยังศูนย์พักฟื้นชุมชนและบ้านพักส่วนตัวเพื่อกักตัวรอดูอาการต่ออีก 14 วัน
เราจะรีบทำตรงนี้ให้มีความชัดเจนนะครับทำให้ศูนย์ call center เราเนี่ยมีประสิทธิภาพหมายถึงว่า พอรับโทรแล้ว อาจจะวันเดียวเดินทางเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดความมั่นใจเขาจะไม่มาในลักษณะที่มาเองแต่ที่มาเองเนี่ยเราก็ตั้งรับไว้ว่านั่นคือ ที่โรงพยาบาลทุกแห่งของอำเภอเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถรับได้อยู่แล้วตอนนี้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยประมาณ 1,500 นะครับ เพราะว่าที่ม.ราชภัฏพิบูลสงครามนั้นท่านอาจารย์ท่านก็กรุณามากเลย ก็ให้หอพักนะครับตรงนั้นเนี่ยประมาณ1,000 กว่า นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าต้องมีอยู่ประมาณของเราเนี่ยผมว่า 2,000 จะอยู่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเราจัดระบบดีเราเตรียมไว้ประมาณ 1,500 ถึง 1,800 เนี่ย น่าจะเวียนออกได้ทันนะครับหรือว่าอยู่ในศูนย์พักคอยแล้วเป็นสีเขียวถึงไม่มีโรงพยาบาลสนาม ว่างแต่อาการเขาดีไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเขาก็ออกจากศูนย์พักคอยไปได้
ศูนย์พักคอยแห่งที่ 1 เริ่มรับผู้ป่วยชุดแรกกลุ่มสีเขียว 49 ราย คัดกรองด้วยการตรวจเอ็กซเรย์ปอดซ้ำและตรวจหาเชื้อด้วยวิธีเก็บตัวอย่างเชื้อจากจมูกไปวิเคราะห์ผลทางห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์หรือวิธี PCR และพบว่ามีผู้ป่วยกลุ่มสีแดงจึงส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพุทธชินราช 9 รายสำหรับผู้ที่ไม่มีอาการต้องพักสังเกตการอย่างเข้มข้น 7-10 วันแรกโดยมีการเอ็กซเรย์ปอดวันละ 3 ครั้ง จากนั้นเมื่อปลอดภัยไม่มีอาการรุนแรงแล้วจะนำไปยังศูนย์พักฟื้นชุมชนที่จัดตั้งขึ้นอยู่ทุกอำเภอระหว่างที่พักอยู่ในศูนย์พักคอยจะมีเจ้าหน้าที่ติดตามอาการและจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นตลอดระยะเวลาที่พักรักษาตัว
เราก็จะได้ ทำการส่งผู้ป่วยในสีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงไปในสถานบริการนะครับที่เราจัดเตรียมไว้อย่างเช่นว่าถ้าเป็นสีแดงที่มีภาวะปอดอักเสบก็คงต้องส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับซึ่งโรงพยาบาลที่รับเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่คือโรงพยาบาลพุทธชินราชกับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับส่วนระดับสีเหลืองนะครับก็จะกระจายไปยังโรงพยาบาลนะครับ ประจำอำเภอต่างๆนะครับตามภูมิลำเนาของผู้ป่วยนะครับส่วนสีเขียวนะฮะก็จะเข้าสู่นะฮะของ โรงพยาบาลสนามหรือว่าสถานที่พักคอยก่อนนะครับ
ในปัจจุบันสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดพิษณุโลกยังคงน่าเป็นห่วง อีกทั้งยังมีการพบการแพร่กระจายเชื้อจากการสัมผัสภายในจังหวัดจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องมีการจัดทำแผนรองรับหากพบผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองเพิ่มมากขึ้นซึ่งจำเป็นจะต้องใช้โรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลที่มีบุคลากรทางการแพทย์เครื่องมืออุปกรณ์ตลอดจนเวชภัณฑ์ที่สำคัญในการรักษาโดยจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามไว้รองรับเพิ่มเติมขณะที่ต้องดำเนินการเข้มงวดในเรื่องของมาตรการทางสังคมเช่นงดหรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดรวมทั้งการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTA กินร้อนช้อนของตัวเองเว้นระยะห่างใส่แมสตลอดเวลาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดให้แก่ตัวเองสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกรายงาน